นะครับรอเราอยู่ด้านนั้นแล้วนางเอกคนสวยน้องน้ำฟ้าธัญภัสร์นะครับนี่วันนี้ไม่ได้มาฝากละครนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โ
สวัสดีค่
มาพร้อมกับ
ห
ะ
ฐานะการเป็นศิลปินเธอเดบิวต์แล้วนะครับมีซิงเกิล
ใช่ค่ะ
เออ
แรกเป็นของตัวเองแล้วด้วยเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับบอกเลยแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไม่ได้มาฝากละครอย่างที่บอกไปนะครับเพราะเธอมาในฐานะศิลปินแล้วต้อนรับน้องน้ำฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
โอ้ยเสียง
ค่ะ
ะสวย
สูงให้เลย
สวัสดีค่
เปรี้ยวเลยอ่ะ
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะแนะนำว่าน้องน้ำฟ้าหรือน้องนางฟ้าดี
ะ ว้า
โอ้
เพราะว่าชื่อ
ย
ย
เพลงของเธอชื่อว่า
อยากเป็นนางฟ้าค่ะ
นี่แน่
เอออยากเป็นนางฟ้านะครับก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของเพลงถามว่าเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมจู่ๆถึงได้แบบเฮ้ยจับไมค์ร้องเพลงเป็นศิลปินขึ้นมา
นี่แน่ นั่นน่ะดิ
คือส่วนตัวแล้วน้ำฟ้าชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ
อ่
ครับ
แล้วก็ด้วยจังหวะที่มันลงตัวนะตอนนี้ค่ะแล้วก็มีค่าย
า อ่า
อืม
อาหลองจูเนียร์ค่ะที่ก็คือพี่แก้วพี่กู๊ดค่ะ
นี่แน่ ครับ อืม
พี่แก้วพี่กู๊ดก็เลยมีโปรเจกต์พิเศษค่ะเปิดค่ายเพลงอาหลองอาหลองมิวสิกค่ะ
ครับ อ่า
อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยได้มาเป็นศิลปินคนแรกของอาหลองมิวสิก
นี
ว้
โอ้โ
่
าวศิลปินคนแรก
ห งั้นอธิบายขยายความหน่อยว่าโปรเจกต์พิเศษเนี่ยอาหลองมิวสิกเนี่ยมีมาความเป็นมาเป็นไปยังไงถึงเราเป็นคนแรกได้อ่ะ
เออ
ก็
ไปเล่นของอะไรใส่พี่
เอ
เออ
แก้วพี่กุ๊ดก่อน
อ
คือเรื่องมันยาวมากพี่
พี่พี่ขอสั้นๆได้ไหม
ยิ่งอยากเอาพี่อยากให้สรุปสั้นๆก็
สั้นๆเลยพี่อยากรู้
อ่า
ก็เหมือนกับว่าตัวหนูเล่นละครกับค่ายอาหลองจูเนียร์
อ่ะเออ
ครับ
มาหลายเรื่องแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้นั่งพูดคุยกันแล้วพี่ๆเขาก็รู้ว่าหนูชอบร้องเพ
อืม
โอ้โห
ลง แล้วพี่ๆเขาก็แบบว่าถามว่าแบบเอออยากทำจริงๆใช่
อ่า
ครับ
ไหมแล้วด้วยตัวพี่ๆเขาก็เหมือนแบบอยากจะทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะแล้วมันก็ลงตัวที่เรา
อ่า โอ้
และตัวพี่กู๊ดเองเนี่ยเขาทำเพลงก่อนหน้านี้ค่ะตอนเลือดเจ้าพระยาชื่อเพลงว่านางฟ้าเดินดิน
โอ้โ
อ่า
เป็นเพลงที่ทำให้กับตัวละครสาวเดือนกับบุญเหลือซึ่งหนูเป็นคนเป็นคนแสดงเป็นสาวเดือน
ห อ่าฮะ อ๋
อืม
ค่ะก็เลยได้จังหวะที่น้ำฟ้าได้มาร้องเพลงเหมือนเพลงต่อ
อ อ่า
ก็เลยเป็นชื่อเพลงว่าอยากเป็นนางฟ้า
มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะว่างั้น
เออ
เออใช่ค่ะ
เนาะใช่ไหม
ถ้าเป็นรุ่นเราเราสมัยโบราณเพลงโบราณโบราณเขาจะบอกว่าเพลงแก้
จังหวะมัน เพลงแค่แค่อ๋อไม่เหมือนแบบเออเออใช่ใช่
สมัยลูกกรุงอย่างเงี้ยเขาจะบอกเพลงแก้ลูก
คืออะไรอ่ะผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
หน
โอ้โหไม่โอ้
เราเกิดไม่ทันเราไมู่
ผมเกิด
โห
รู้เรื่องเลยจริงๆโอ้นะคะและอย่างที่บอกว่าเป็นภาคต่อของละครที่เราได้เล่นไว้แล้วเนื้อหา
ไม่ทัน ผมไม่ทัน
ค่ะ
เพลงล่ะคะเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงเอ่ยทำไมต้องแบบว่าอยากเป็นนางฟ้า
อืม
อ่า
ของเธอ I wanna be your angel
ก็เนื้อหาเพลงอยากเป็นนางฟ้านะคะก็ตรงตัวเลยค่ะพี่
ตรงตัว
อยากจะเป็นนางฟ้าของใครสักคนค่ะเป็นเพลง
แล้วของใครแล้วของใคร
มียังอ่ะ
ของยัง
อ่า
แหมตามหาตามหาอยู่ค่ะตามหาอยู่ก็เหมือนกับว่าเป็นเพลงที่อ้อนๆ
แหม
ครับ
น่ารักน่ารักค่ะแล้วก็เหมือนอ้อยๆนิดนึง
อ้อยอ้อยชอบคำว่าอ้อยอ้อย
อ่าอ่า
อ้อยอ้อย
อ่ะขยายคำว่าอ้อยอ้อยหน่อย
อ้อยอ้อยเพราะหวานหวานแบบอ้อยอ้อยอ้อย
อ๋อหวาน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 อ๋
อ้อยนิด
โอ้ใช่ค่
อ
นึง
เอออย่างสไตล์
ะ
อ๋อ
ก็ค่อนข้างสดใสเป็น
ใช่ค่ะ
T-pop เลย
เป็น T-pop สดใสน่ารักน่ารักแล้วก็มีท่าเต้นเล็กๆน้อยๆ
อืม
อ
เออ
ที่เป็นคอนเทนต์ TikTok สามารถเต้นตาม
่า
อ่
ได้
อื
าอู้
ม
ถามความรู้สึกตอนแรกที่เราได้ฟัง
ท่าเต้น
demo ว่าเฮ้ยเพลงนี้มันจะเป็นเพลงของเรานะเป็นเพลงแรกรู้สึกไงตอนนั้น
อืม
ดีใจมากเลยค่ะคือตัวพี่แก้วพี่กู๊ดเนี่ยเขาก็ให้ความฟรีของเราในการเลือกแนวเพลงอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนตัวหนูเองก็เหมือนแบบตอนนั้นเสนอเพลงแบบแนวป๊อปไปว่าแบบก็น่ารักดีฟัง สบายๆ
อ่า
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
แล้วด้วยพี่ๆเขาอยากให้มีกลิ่นอายของความ เก้าสิบ เพราะ
อ่า
อ่า
ว่าทุกรุ่นฟังได้หมด
นี่แน่
แล้วมันกำลังกลับมาณตอนนี้ค่ะแบบยุค
ครับ
เก้าสิบ ก็เลยแบบได้มาเป็นเพลงอยากเป็นนางฟ้าเวอร์ชันนี้
ครับ
อ
โอ้โห
ื
พูดถึงท่าเต้นเห็นแล้วไปสอนคนนั้นคนนู้นคนนี้เต้นแล้วไหนโชว์หน่อยซิในรายการ
ม
โอ้นึก
อยาก
ไม่
ว่าสอนพี่หน่อย
สอนพี่ดีกว่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อน
พี่วินเราส่งพี่วินเป็นตัวแทน
พี่วิน
เออ
หมู่บ้าน
นาปุ
เหลือทางให้เดินหน่อยไอ้หลานหลานรักทำกันนะแบบนี้นางฟ้า
นาปุ นาปุนะคะอันนี้คือนาปุในเมื่อตะวันลับฟ้า
แล้วฟ้าแบบนี้ เออ อย่าทำกันนะแบบนี้สอนท่าหน่อยแล้ว
เอามาค่ะถ้าไม่ยากเลยค่ะจะเป็น อยากเป็นนางฟ้าของใครสักคน
โอ้โหไม่ยากเลย
ไม่ยากพี่แค่ยักไหล่ฟ้าของใครสักคนแล้วก็เหมือนว่ามีไม่ใครสักคน ที่มาคอยห่วงใย
ก็ห่วงใย
ง่ายแล้วก็เวลาเหงาใจขึ้นมาพี่เร็วเออค่ะสวย
อ่ะเออ
พี่วินดูจะหน่วยก้านดีสุดนะคะ
แค่มีสักคน
โอ้คิดถึงคุณลูกแก้วกับคุณจอยเลย
ยก
มาก
วันนั้นสายเต้น
ให้เป็นนางฟ้า
เออเออเออ
ใช่เข้ามา
เสียงดีอ่ะ
เสียงดี
ว้า
เราไม่ได้ดูท่าเต้นเลยนะ
มาก
พี่
จริง
เออฟังจากเสียง
ฟัง
เรา
อ่ะ
เสียง
ฟังเสียงสดแล้วแบบ
มันใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวพี่
เสียงแบบ voice แบบ
ที่เคิร์มเลยอ่ะ
เลยอ่ะจริงร้องสดดีมาก
ที่เคิร์มมาไปไม่เป็นเลยเนี่ยลืมหมดเลยเนี่ย
โอ้ย พี่ก็โอ้แน่อันเนี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแล้วก็
เนียนเนียน
ตอนจบก็จะเป็นเข้ามาดูแลหัวใจก็พอ
โอ้โห
อื
ใช่ค่ะ
ม เอางี้แฮชแท็กอะไรแฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กอยาก
เออ
เออ
เป็นนางฟ้า Dance Challenge ค่ะถ้าใครที่เต้นเพลงนี้แล้วก็แฮชแท็กมาอันนี้นะคะน้ำฟ้าก็จะได้เข้าไปส่อง
ครับ อ๋อ
นี่แน่
และไปตามกดไลค์ค่ะ
อา
อ่ะ ใค่รอยากให้
คาดหวังนะคะพี่
คาดหวัง
คาดหวังคาดหวังคาดหวัง
โอเคเดี๋ยววันนี้เราต้องผัดกันเลย
ช่องมาวินฟินเฟอร์เลยฮะช่องมาวินฟินเฟอร์เลยฮะ
หนูหนูชอบช่องนี้มากเลยเขาเป็นช่องดัง
ใช่ใช่
คาดหวังเห็นแบบว่าไปเบิงเบิงแน่เบิงแน่
เบิ่งแน่ฝาก่เบิ่ง
เบิ้งแน ต้อง
เบิงแน่
แน่ด้วย
เต้นโชว์ในมาวิน
เต้น
จ้า
ฟินเฟอร์ด้วยนะค
โชว์เออ
ใช่ค่ะ
ะแหมเมื่อกี้ร้องวันนี้หนึ่งลาพร้อมมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เราจะต้องได้ฟังสดๆแต่ก่อนที่จะมาร้องให้เราฟังกันสดๆเต้นให้ดูสดๆตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ฝากเพลงนี้กับแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อืม
ค่ะก็ฝากติดตามไม่ใช่ฝากติดตามอันนั้นละครดูเป็นละครไปก็ฝากผลงานเพลงอยากเป็นนางฟ้าอยากเป็นนางฟ้าของน้ำฟ้าด้วยนะคะสามารถติดตามได้ทางช่องอาหลอง
ครับ
Family ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะยังไงก็ฝากปั่นวิวฝากกดไลค์กด subscribe ฝากแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้
อุ้ยสวย
สวยด้วยเสียงดีด้วยอ่ะ
เสียงแบบหวา
มองเพลินมากเลยอ่ะคน
จริง
นเนาะ
เนี้ย
คือเราอะสัมภาษณ์น้องตั้งแต่แบบเป็นเด็กๆมาใหม่ๆอะ
เด็กอย่างนี้เลยเหรอคะ
แล้วนี่คือ
อันนี้แบบเบบีแบบ
เมื่อกี้ดู ดู close up ในกล้องเมื่อกี้คือ เอ้า
เขาไปทุกมุมนะ
อันนี้
ตัวจริงกับในกล้องนี่ไม่ต่างกันเลยนะ
ทุกองศา
เอ้ยพี่ก็พูดไปมัน
องศาอุ้ยดูดิ ก็พูดเรื่องจริงทั้งนั้นอ่ะ
เออ
อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานเพลงเพลงนี้ของน้องน้ำฟ้านะครับอยากเป็นนางฟ้า
ค่ะ
ครับ
ให้น้องน้ำฟ้าไปเป็นนางฟ้าในใจของทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้ยฝากด้วยค่ะ
และแน่นอนมาที่นี่ทั้งทีเมื่อกี้ฟังเสียงสดๆไปแล้วคราวนี้เดี๋ยวดูแบบลีลาของเธอด้วยนะ
ครับ เนาะ
อ่า
ฮะกับการแบบถ่ายทอดเพลงนี้ซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินกับน้องน้ำฟ้ากับเพลงนี้ครับอยากเป็นนางฟ้ามอบไปทีให้เลยขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ค่
บ
คะ
ะ
มา